สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ถึงกับขอร้องอ้อนวอนหลังถูกชาวเน็ตถล่มด่าอย่าสร้างดราม่าให้เลิกเล่นโซเชียลซะล่าสุดสาวติ๊กได้โพสต์คลิปออกกำลังกายพร้อมข้อความระบุว่าใจวันที่2แล้วค่ะที่เริ่มสิ่งดีๆเชื่อว่ามีคนมองเห็นสิ่งดีๆที่ติ๊กทำอยู่และคอยให้กำลังใจเพื่อผลักดันให้ติ๊กได้ก้าวต่อไปนะคะขอบพระคุณผู้ใหญ่ในวงการทั้งสองท่านที่คอยให้คำแนะนำและตักเตือนติ๊กมาเสมอวันนี้ติ๊กมีสติมากขึ้นและกำลังพิสูจน์ให้เห็นว่าหนูจะดีขึ้นกว่าเก่าให้ได้ปลออย่าว่าติ๊กเรื่องเล่นโซเชียลเลยนะคะเพราะเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้วันวันหนึ่งของติ๊กไม่เงียบเหงาไม่ตัวคนเดียวอย่างน้อยก็มีคนเข้ามาทักทายไถ่ถามขอบคุณนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ